ค้าเป็นต่อประกันบริษัทอะไรคะ เรารับทุกสภาพนะรถอะ คุณสมศักดิ์รับซ่อมของบริษัทรับค่ะของฟอร์คอนก็รับค่ะ ลูกค้าเอาใบเคลมของฟอร์คอนนะคะมาให้ที่อู่ค่ะเดี๋ยวอู่เป็นคนเสนอราคาตั้งเบิกเองค่ะ แต่ถ้าเขาไม่มีใบเคลมก็เป็นลิงก์ก็ได้ค่ะลิงก์ในโทรศัพท์ก็ได้เดี๋ยวเป็นเป็นที่ ระวังรถนะลูก โปรอุดไฟตัดหมอกราคาเท่าไหร่ครับ เท่าไหร่เนาะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ป้า โปรอุดไฟตัดหมอกเท่าไหร่นะ
ไอ้กระบะตุ๊กๆเหรอ
กระบะเออ
ตอนกลับบ้านหนูอยากไปเซเว่น
สามพันห้ามั้ง จำไม่ได้นะต้องถาม
ตอนกลับบ้านหนูอยากไปเซเว่น
แก่แล้ว อุดไฟตัดหมอกอ่ะทำสีกันชนเท่าไหร่นะลืมละ อุดไฟรูตัดหมอกอ่ะทำสีกันชนเท่าไหร่นะ
ไฟตัดหมอก